คุณผู้ชมนอกจากสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วนะครับอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องจับตาก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้กองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีเป้าหมายทั้งในเลบานอนแล้วก็กาซาท่ามกลางตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งในสองพื้นที่คุณวินิษฐา
อย่างเลบานอนเนี่ยอิสราเอลโจมตีเป้าหมายในจุดที่ห่างจากฐานที่มั่นของเฮซบอลลาห์ก็เลยมีผู้เสียชีวิตน่าจะประมาณ 20 กว่าคนนะคะอีกด้านหนึ่งมีการเข้าไปค้นพบเป็นอุโมงค์แห่งใหม่ในพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนด้วยค่ะ กองทัพอิสราเอลเผยแพร่วิดีโอนี้ออกมานะคะ บอกว่าเป็นการไปค้นพบอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มเฮซบอลลาห์อยู่ใต้สุสานอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนอีกทีหนึ่ง ทางอิสราเอลเนี่ยเข้าไปตรวจสอบพบว่าข้างในอุโมงค์มีทั้งปืนอาวุธและอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์การรบต่างๆจำนวนมากก่อนที่จะรื้อถอนแล้วก็ถมอุโมงค์ด้วยคอนกรีตเพื่อปิดนะคะ ส่วนภาพนี้บันทึกโดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เผยให้เห็นถึงความเสียหายกับความชุลมุนที่เกิดขึ้นหลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่หมู่บ้านอัลมัดทางตอนเหนือของกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนเมื่อวานนี้ ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านพากันเข้าไปช่วยเก็บกวาดซากปรักหักพังและค้นหาร่างผู้เสียชีวิตที่อาจจะติดอยู่ข้างล่างนะคะมีรายงานพบผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีจุดนี้แล้วอย่างน้อย 23 คนในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย 7 คนและมีผู้บาดเจ็บอีก 6 คนหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ห่างจากทางตอนใต้ของเบรุตรวมถึงทางตะวันออกและตอนใต้ของเลบานอนซึ่งทราบกันว่าเป็นที่มั่นของกลุ่มเฮซบอลลาห์สำนักข่าว AFP รายงานแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าเหตุโจมตีที่นี่เกิดขึ้นหลังจากที่สมาชิกกลุ่มเฮซบอลลาห์คนหนึ่งเดินทางไปที่หมู่บ้านนี้ตัวเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนสมาชิกรัฐสภาของกลุ่มเฮซบอลลาห์คนหนึ่ง ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีสมาชิกของเฮซบอลลาห์หรือว่าอาวุธของทางกลุ่มเนี่ยไปซุกซ่อนอยู่ในที่บ้านเรือนที่พักอาศัยของพลเรือนตามคำกล่าวอ้างของอิสราเอลและภายใต้กองเศษซากปรักหักพังอย่างที่เห็นมีแต่เด็กชายและหญิงสูงอายุนะคะ นับตั้งแต่ที่อิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลลาห์เปิดฉากปะทะกันข้ามพรมแดนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วในฝั่งเลบานอนเนี่ยผู้เสียชีวิตรวมตอนนี้มีมากกว่า 3,130 คนแล้วนะคะส่วนใหญ่ตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นหลังจาก 23 กันยายนที่ผ่านมาของปีนี้เอง ส่วนสถานการณ์ที่กาซาชาวปาเลสไตน์ใช้มือเปล่าและอุปกรณ์เท่าที่มีขุดค้นหาคนที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากของบ้าน 3 ชั้นที่พังลงมาในจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซาหลังจากจุดนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอล ซึ่งบ้านนี้มีผู้พลัดถิ่นจากสงครามอาศัยอยู่นะคะแล้วก็เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 24 คน คนอื่นที่อาศัยในบ้านเรือนใกล้เคียงบาดเจ็บอีกประมาณ 30 คน กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าโจมตีเป้าหมายในจาบาเลีย ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มก่อการร้ายปฏิบัติการอยู่ พร้อมระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อกองกำลังอิสราเอลที่ไปปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ และทางกองทัพเนี่ยกำลังตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมของเหตุการณ์นี้ โดยเมื่อวานนี้กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่พื้นที่อื่นๆในกาซานะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 40 คนภายในวันเดียว หน่วยงานด้านสาธารณสุขของปาเลสไตน์เปิดเผยว่าการทำสงครามในกาซาของกองทัพอิสราเอลนับตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วทำให้จนถึงตอนนี้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 43,500 คน และเป็นไปได้ว่าอาจจะยังมีผู้เสียชีวิตอยู่อีกถึงประมาณ 10,000 คน ที่ร่างของพวกเขาอาจจะยังอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารตามส่วนต่างๆในกาซานะคะ ซึ่งการโจมตีที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 40 กว่าคนในวันเดียวเนี่ย เป็นการโจมตีแบบที่ไม่มีการเตือนล่วงหน้าเมื่อวานนี้ แล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องกันหลังจากที่กาตาร์เพิ่งจะออกมาออกตัวว่าระงับการเป็นตัวกลางการเจรจาที่จะไกล่เกลี่ยให้เกิดการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะหลังจากที่ดูเหมือนว่าความพยายามในการเจรจา ความพยายามที่จะหยุดยิงไม่คืบหน้าเลย เพราะว่าทั้งสองฝั่งทั้งอิสราเอลทั้งกลุ่มฮามาสต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใครและไม่มีใครมีเขาใช้คำว่ามีเจตนารมณ์อันดีที่จะมุ่งมั่นให้เกิดการหยุดยิงขึ้น กาตาร์ก็เลยบอกว่าขอระงับก่อนจนกว่าที่จะเห็นความจริงใจจริงจังจากทั้งสองฝ่ายถึงจะได้กลับมาเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแม้ว่ากาตาร์จะไม่ได้บอกว่าการถอนตัวออกมาจากการเป็นตัวกลางนั้นจะถอนแบบถาวรแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับถ้าบอกว่ากาตาร์บอกว่าก็ต้องรอดูว่าจุดร่วมของทั้งสองฝ่าย จะต้องมาหาจุดร่วมอะไรบางอย่างให้ได้เพราะว่าตอนนี้ถ้าอ่านรายงานข่าวที่มีการรายงานออกมาคือเวลาไปนั่งเจรจากัน ทั้งอิสราเอลก็ฮามาสเนี่ยคือหาจุดร่วมกันได้ค่อนข้างยากนะครับทำให้ข้อตกลงต่างๆมันไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้อีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตาก็คือเขาบอกว่าถ้ากาตาร์ถอนตัวออกไปในช่วงเวลานี้บทบาทอาจจะลดลงไปบ้างที่ต้องจับตาคือตุรกีจะขึ้นมาเป็นคนกลางแทนหรือไม่อันนี้น่าจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในช่วงวันถึง2วันนี้เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ